ไอเอมมี่แซมมี่แท็กทีมลงสระว่ายน้ำแซ่บชุ่มฉ่ำรับสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้แม้จะไม่ได้เล่นสาดน้ำกันเหมือนทุกๆปี แต่หลายๆคนก็อวยพรปีใหม่ไทย โดยการอวยพรผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ รวมถึงเหล่าซุปตาร์ก็เช่นกัน ซึ่งแต่ละคนก็รับสงกรานต์ด้วยกิจกรรมต่างๆ ที่แตกต่างกันไปตามความสะดวกของแต่ละคน แต่ทว่าบ้านของสาวๆสุดแซ่บนำทีมโดยไอซ์ อภิษฎา แท็กทีมมาด้วยคุณแม่สุดแซ่บเอมมี่มรกตและน้องเล็กอย่างแซมมี่ เคาวเวลล์ก็ขอรับสงกรานต์ด้วยความแซ่บเบาๆ แท็กทีมลงสระว่ายน้ำอย่างสนุกสุดเหวี่ยง งานนี้บอกเลยว่าแซ่บแบบไม่มีใครยอมใคร โดยสาวไอซ์ก็ได้โพสต์ภาพสนุกๆสุดแฮปปี้ลงในอินสตาแกรมพร้อมอวยพรปีใหม่ไทยให้แฟนๆทุกคน โดยโพสต์ก็ได้ระบุเอาไว้ว่า ขอสาดน้ำผ่านช่องทางนี้จากพวกเรา แฮชแท็กสุขสันต์วันสงกรานต์ปี 2020 แฮชแท็กสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ แม่เห็นแล้วงานนี้ต้องบอกเลยว่า ถึงจะไม่ได้ออกไปสาดน้ำนอกบ้าน แต่อยู่ในบ้านก็เย็นชุ่มฉ่ำได้เหมือนกันใช่ไหมสาวๆ